สปอย วิธีช่วยทรราชจากความมืด จบ มีทั้งหมด 110 ตอน นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดพ่ะย่ะค่ะ เสียงชายแก่เจ้าของตระกูลฮาร์ทกล่าวขึ้นในลานประทับของทรราชเจเนน คราวผู้นำตระกูล เขาเป็นต้นเหตุทำให้เจเนนต้องจมอยู่กับฝันร้ายมาหลายปี ชายบนบัลลังก์เป็นองค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เขาได้จมอยู่กับความมืดและเสียสติไปแล้ว ฉันพอรู้ว่าบทสรุปของละครฉากนี้จะเป็นยังไง ฆ่าทุกคนซะ สิ้นเสียงของชายงามตรงหน้า เจเนนมีความงามเปรียบได้กับภาพวาด น่าเสียดายที่เขาคงจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความมืดที่เกิดขึ้น แม้จะฆ่าทุกคนในตระกูลฮาร์ทแล้ว ฉันยอมรับความตายตรงหน้า เพราะคิดว่ายังไงก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ แต่แล้วดาบก็ไม่ได้ปาดมาที่ฉันอย่างที่คิดเอาไว้ เดี๋ยว เจเนนพูด เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหม ไม่เพคะ เขาหยิบบางสิ่งบางอย่างและก็บอกให้ฉันดื่มมัน มันน่าจะเป็นยาพิษ ฉันรับมาก่อนที่จะดื่มมันเข้าไป และแล้วความตายก็เข้าครอบงำ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา ฉันพบว่าอยู่ในห้องนอนที่ไม่ได้เห็นมาหลายปี นี่เป็นชีวิตครั้งที่สี่ของฉันในฐานะเรนฮาร์ท บุตรสาวที่ต่อมาจะถูกแม่แท้ๆของตัวเองขายให้กับตระกูลฮาร์ท ฉันเคยเป็นคนเกาหลี เป็นนักเรียนเตรียมสอบธรรมดาที่ประสบอุบัติเหตุ ก่อนที่จะกลายมาเป็นตัวละครในนิยาย แม่ของเรนหรือว่าอลิสเป็นสาวใช้ให้กับตระกูลฮาร์ท เธอจะขายฉันวันนี้ มันเป็นบทซ้ำๆที่ฉันน่ะจะตื่นมาทุกครั้งเมื่อเสียชีวิตนั่นเอง ชีวิตแรกของฉันเป็นไปตามบทในนิยาย นั่นก็คือการรับใช้คำสั่งที่ได้รับมาของตระกูลฮาร์ท ถูกจับได้ระหว่างการลอบปลงพระชนม์ และก็กลับมายังที่จุดนี้อีกรอบ ชีวิตที่สอง ฉันพยายามเกลี้ยกล่อมคนในตระกูลฮาร์ทแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะคนในตระกูลฮาร์ทนั้นชั่วร้ายมากกว่าที่คิด ก่อนที่จะโดนสั่งประหารพร้อมๆกับคนอื่นในตระกูล ชีวิตที่สาม แผนการหลบหนีจากตระกูลไม่สำเร็จ แต่ฉันเนี่ยก็ได้โดนจับมาและได้รับประทานยาพิษ ก่อนที่จะกลับมาในคราวนี้ เอาละชีวิตนี้จะทำยังไงดีนะ คลับ ไดมอนด์ สเปด ฮาร์ท เป็นสี่ตระกูลที่สนับสนุนตระกูลของจักรพรรดิ คราวนี้ ราชินีได้วางแผนร่วมกับตระกูลฮาร์ทในการทำให้เฮลิออตรัชทายาทอันดับที่สามหรือว่าลูกชายของเธอนั้นได้ขึ้นครองราชย์ รัชทายาทอันดับที่หนึ่ง เทเรน เป็นพี่ชายแท้ๆของเจเนนหรือว่าพระรองในนิยาย เขามักจะโดนฝันร้ายกลืนกินไปเยอะแล้วก่อนที่จะเสียชีวิต และเจเนนจำเป็นที่จะต้องขึ้นครองราชย์ตามในเนื้อเรื่องนิยาย ฉันเป็นลูกแท้ๆของวินเดียน หรือพี่ชายของผู้นำตระกูล นัยน์ตาตระกูลฮาร์ทเป็นเอกลักษณ์และแม่ของฉันก็ได้ขายฉันมาให้ที่ตระกูล โดยฉันเนี่ยเคยได้ยินมาในชาติก่อนว่าเธอป่วยด้วยโรคร้ายและเสียชีวิต ทำให้ก็ไม่ได้โกรธมากขนาดนั้น คราวตัดสินใจรับฉันมาเป็นบุตรสาวบุญธรรม เพราะต้องการจะยืมพลังที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ว่าฉันเนี่ยก็ทำให้เขาผิดหวัง เนื่องจากว่าไม่สามารถบังคับพลังเวทและเปลี่ยนดวงตาให้ไม่มีสัญลักษณ์ของตระกูลได้ ในชาติก่อนๆ ฉันไม่กล้าปรากฏตัวมาหยุดการกระทำนี้ ฉันลองกลืนกินฝันร้ายให้เทเรน และได้เจอกับเจเนนและเฮลิออส ก่อนที่จะโดนต่อว่าว่าเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อน แน่นอนว่าฉันเนี่ยก็ต้องเอออห่อหมกกับทุกอย่างที่ทางตระกูลสั่งมา ยกเว้นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของนัยน์ตา ทำให้ก็ต้องปิดบังตัวตนและกลายเป็นสาวใช้เรนในเวลา1ปีต่อมา ฉันปิดบังตัวตนโดยการใส่วิกแล้วก็ปิดตา จากนั้นก็ได้หาเวลาเหมาะๆในการออกมาข้างนอก เพื่อทำแผนบางอย่างที่
สมาคมใจทมิฬ
ฉันเคยเจอกับหัวหน้าสมาคมมาก่อนในชาติก่อน และต้องการจะจ้างวานเธอให้สืบเรื่องราวของพระราชวังและกับการกำจัดฝันร้าย ฉันได้ข่าวมาว่า 3 ปีต่อมา เทเรนกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ส่วนเจเนนกลายเป็นองค์รัชทายาท และก็ไปเข้าร่วมสงคราม และฉันก็ได้คอยขัดขวางทุกเหตุการณ์ที่ตระกูลอาจจะได้มาเจอเทเนนเป็นการส่วนตัวที่คฤหาสน์ เวลาผ่านไป7ปี ตอนนี้ฉันอายุ 22 ใกล้จะถึงเวลาอิสระที่รอคอย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าบังเอิญได้เจอกับเจเนนที่สมาคม และก็ตกใจมากที่เห็นว่าเขาเนี่ยถูกฝันร้ายเข้าครอบงำเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้เสียสติแต่อย่างใด องค์จักรพรรดิเจเนนเขาไม่ได้หลับมานานมาก สัญชาตญาณบอกเขาว่าถ้าหลับไปอาจจะมีอะไรไม่ปกติ และเขามักจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เขาทนมาเป็นเวลานานก่อนที่จะเจอหญิงสาวคนหนึ่ง ทักว่าเขามีอาการกระสับกระส่ายและเจ็บปวดทุกครั้งเวลานอนหรือเปล่า เธอเสนอจะช่วยโดยการให้รู้จักกับลัทธิเต๋า โดยจะต้องไปทำพิธีกรรมบางอย่าง เขาได้หลับตาแล้วก็ลืมเรื่องฝันร้ายที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะ refresh มากหลังจากที่พักผ่อนเพียงไม่กี่นาที ในมุมมองของเล่น ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่ฉันคิด เพราะชีวิตชาตินี้เนี่ยมันก็ราบเรียบกว่าครั้งก่อนๆจริงๆนั่นแหละ บุตรสาวของตระกูลฮาร์ทอย่างโซลาเนียก็มักจะมาหาเรื่องฉันบ่อยๆ แต่ก็เข้าใจได้เพราะพลังของเธอไม่ค่อยเสถียร รวมไปถึงมีฉันที่คอยขัดขวางการทำให้เกิดฝันร้ายกับเจเนนบ่อยๆ แต่ว่าสโนนหรือว่าบุตรชายคนโต ทุกครั้งที่เจอกันฉันรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดมากๆที่อยู่กับชายคนนี้ บุตรชายคนเล็กของตระกูลหรือว่าลูน เขาเป็นพวกปากดีอวดเก่ง แต่ว่าก็มีฝีมือที่เก่งมากเช่นกัน จู่ๆคราวหรือว่าผู้นำก็ได้ประกาศว่าจะมีการทดสอบเพื่อหาผู้สืบทอดตระกูลฮาร์ท เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในชาติก่อนๆเลย คราวบอกว่ามีงานเต้นรำในพระราชวัง และต้องการให้ฉันเข้าร่วมด้วย ฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นแผนร้ายบางอย่างแน่นอน เจเนนติดใจว่าหญิงสาวปริศนาที่เจอก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นใคร และก็แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังคงสะสมความเหนื่อยล้าและยังนอนไม่หลับอยู่ดี ตอนมาที่สมาคม ฉันได้ใช้ชื่อว่าอลิส ไม่ใส่วิกและไม่ปิดผ้าปิดตา ส่วนตอนเป็นสาวใช้และเป็นเรนฮาร์ดก็จะสวมวิกไว้ตลอด ฉันบังเอิญเจอกับเจเนนที่สมาคมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ใช้วิธีการชำระล้าง แต่ทำแบบปกติไม่เป็นผล เลยจำเป็นต้องใช้การจุมพิตเพื่อให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ฉันรู้สึกว่าเจเนนในชาตินี้ไม่ได้น่ากลัว และก็อยากจะเอาใจช่วยเขาอย่างใจจริง สรุปแล้วในงานเต้นรำฉันตัดสินใจไปกับโซลาเนีย เธอค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้ายและทำให้ฉันกลายเป็นเป้าสายตา โดยการทะเลาะกันในงานเลี้ยงก่อนที่จะยื่นเครื่องดื่มมาให้ ฉันเนี่ยตั้งตารออีเวนต์ในการเจอกันครั้งนี้มาก เพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของเจเนนกับนางเอกในนิยาย ในเครื่องดื่มเหมือนจะมีการผสมยาพิษอ่อนๆ ทำให้ฉันเนี่ยล้มลง และสเตลล่าตัวละครเอกในนิยายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอได้ใช้พลังในการรักษา ในนิยายเจเนนจะประทับใจกับการรักษาของเธอ คราวนี้ฉันก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พบทั้งสเตลล่าและเคเอลหรือว่าพระเอกซึ่งเป็นผู้นำของตระกูลสเปรด ทั้งสองคนสนิทสนมกันมาก และตัวติดกันแบบสุดๆ ประมาณว่าไม่ยอมบอกความรู้สึกของตัวเองสักที ฉันได้พักผ่อนเล็กน้อยก่อนที่จะขอแยกย้ายเพื่อกลับบ้าน แต่กลับหลงทางในวัง ตอนนั้นจักรพรรดิได้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ผู้คุ้มกันได้จับเขาเอาไว้ และบอกว่าให้ใช้ยาสลบโดยด่วน เขากระโจนมาทางฉัน แต่ว่าฉันเนี่ยก็ใช้พลังในการดูดซับฝันร้าย ก่อนที่จะเอาเข็มฉีดยาฉีดยาสลบ และเจเนนก็ได้นิ่งลง เมื่อกลับมาโซลาเนียก็มีการบ่นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ฉันล้มลงก่อนหน้านี้เล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าแผนที่เกิดขึ้นโซลาเนียเป็นตัวการหรือเปล่า ฉันถูกทาบทามให้ไปดูตัวกับตระกูลอื่น แต่ฉันก็รับไม่ได้ที่เขามาดูถูกเพื่อนของฉันที่เป็นผู้รับใช้เหมือนกัน เขาเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่ชื่อว่ามาร์ชมอน ฉันเลยวีนไปหนึ่งยก ขากลับได้บังเอิญเจอกับสเตลล่าอีกครั้งหนึ่ง เราตกลงเป็นเพื่อนกัน ฉันคิดว่าการเป็นเพื่อนกับตัวเอกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นผลร้ายสักเท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยเธอก็เป็นนางเอกในเรื่องเลยนะ ส่วนเจเนนก็ได้เรียกสเตลล่ากับเคเอลมาเพื่อดูว่าเธอนั้นสามารถหาวิธีในการรักษาเขาจากฝันร้ายได้ไหม น่าแปลกมากที่ร่างกายของเจเนนปฏิเสธการรักษา เขาเลยเสนอให้รักษาพี่ชายของเขาแทน แลกกับสิ่งที่สเตลล่าต้องการ ฉันได้พบความผิดปกติอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่สโนนปฏิบัติตัวแปลกไป เขาดูสนใจฉันแปลกๆ มาร์ชหรือครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่ทำงานอยู่ที่คฤหาสน์หน้าเหมือนหนึ่งในอัศวินของเจเนน ชาตินี้เธอคิดว่าแม่ของเธอยังไม่เสียชีวิต เพราะได้บังเอิญเจอกับคนหน้าคล้ายแม่ของฉันอยู่ แน่นอนว่าในรอบก่อนๆน่ะมีข่าวเรื่องการเสียชีวิตของแม่ ฉันเลยได้ไปถามแจ็คซึ่งเป็นพ่อบ้านเก่าแก่ของตระกูล เขาบอกว่าได้ขาดการติดต่อกับแม่ของฉันมาสักพักนึงแล้ว ดูแค่ว่าเธอนั้นย้ายออกไป ฉันได้นัดกับเจหรือเจเนนที่สมาคมอีกหลายครั้ง เพื่อคอยรักษาเกี่ยวกับฝันร้ายที่เกิดขึ้น ฉันรู้สึกอารมณ์ไม่ดีนิดหน่อย เมื่อคิดว่าเจเนนอาจจะหลงรักคนอื่น มันไม่แปลกเลยที่เจเนนอาจจะรักสเตลล่าตามเนื้อเรื่องในนิยาย แต่เจในตอนนี้แตกต่างจากตอนที่เขาเสียสติ และเขาก็อ่อนโยนกว่าที่เคยรู้จักมาก ในวันหนึ่งที่ฉันนัดพบกับสเตลล่า เธอถูกสมาคมที่ทำเรื่องไม่ดีล้อมเอาไว้ ฉันพาเธอหนีแต่ว่าก็หนีไม่พ้น ก่อนที่จะมาพบกับตระกูลเฮทิส ซึ่งเป็นตระกูลที่เคยเป็นคู่หูดูตัวของฉันนั่นเอง ฉันด่าพี่ชายของเธอไปอย่างไม่มีชิ้นดี แต่ดูเหมือนน้องสาวอย่างเชียนนั้นจะชอบใจเรื่องนี้ไม่น้อย เธอได้ชวนฉันไปงานปาร์ตี้ เพราะเหตุการณ์ที่เกือบอันตรายนี้ เคเอล หรือพระเอกเนี่ยร้อนใจมาก เลยอยากจะไปขอสิทธิ์ในการปกป้องสเตลล่าแบบเป็นทางการกับองค์จักรพรรดิ เขายอมที่จะเป็นดาบรับใช้จักรพรรดิ ส่วนสเตลล่าเธอก็เสนอตัวเองให้เป็นคู่หมั้นในนามกับเจเนน เพราะคิดว่าครอบครัวและจักรวรรดิอื่นเนี่ยก็ต้องการแย่งพลังในการรักษาของเธอ สเตลล่าบอกว่าถ้าจักรพรรดิเจอคนอื่นที่เหมาะสมกว่าจะหลบทางให้ เพราะตัวเธอนั้นไม่ได้ต้องการที่จะเป็นจักรพรรดินี เจเนนรู้ว่าทั้งเคเอลแล้วก็สเตลล่าเนี่ยต่างชอบกันและต่างทำเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งเพื่อไม่ให้ใครนั้นต้องเจ็บปวด มันเป็นผลดีกับเขาเพราะว่าเขายังต้องใช้พลังในการรักษาพี่ชายของตัวเอง ก็เลยตอบตกลงไปก่อน และก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจเกี่ยวกับตัวตนของเรนฮาร์ดด้วย แล้วก็ตั้งใจที่จะขอพบกับเรนในหลายรอบ แต่ก็โดนสโนนเนี่ยปฏิเสธ บอกว่าน้องสาวเขาป่วยออกมาไม่ได้ อย่างไรก็ดี คุณนายหรือว่าแม่ของสโนนเนี่ยก็ได้ให้ฉันที่เป็นสาวใช้นำของที่สโนนลืมเอาไว้ไปให้ที่พระราชวัง ตอนนั้นได้บังเอิญเจอกับเจ หรือว่าเจเนน เจสงสัยว่าชุดที่ใส่ของสาวใช้เนี่ยดูแปลกมาก แล้วก็ทักว่าใช่เรนฮาร์ดหรือเปล่า แน่นอนว่าสโนนเนี่ยก็เหมือนจะช่วยปกปิดให้แล้วก็ตอบปฏิเสธ ฉันก็กลัวที่จะโดนจำได้มากเหมือนกัน ในการนัดของฉันกับเจครั้งต่อมาเนี่ย เราได้ต้องการเปลี่ยนสถานที่เป็นสถานที่เงียบๆ แล้วก็สมาคมเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำนิดหน่อย เลยได้ย้ายไปที่สถานที่รับเลี้ยงเด็ก ครึ่งคนครึ่งสัตว์ และพบว่าพวกเขาเนี่ยก็มีปัญหา เพราะว่าโดนใส่ร้ายจากการที่เด็กๆไปทำเรื่องผิดมา แล้วก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของเด็กที่นี่ด้วย เนื่องจากโดนลักพาตัวไปหลายคนแล้ว หลังจากพาให้เจเนนเนี่ยนอนได้ ฉันก็ออกมาช่วยเด็กจากกลุ่มคนประท้วง รวมไปถึงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่การที่ได้อยู่กับเจเนนก็ทำให้อารมณ์โกรธของฉันเบาไปมาก เจเนนก็โกรธแทนที่ฉันโดนลูกหลง แล้วก็ได้ไปสืบเรื่องนี้อย่างเต็มตัว ต่อมาจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆ อย่างการล่าสัตว์และการพบปะกับอาณาจักรข้างๆ ที่ทำให้เป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในนิยาย เพราะว่าเจเนนจะถูกกระตุ้นให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง แล้วก็เป็นผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรมากๆ ในเหตุการณ์นี้เฮลิออดก็ได้เป็นคนไกล่เกลี่ยแล้วก็ได้รับชื่อเสียงรวมไปถึงความดีความชอบจากเหตุการณ์นี้นั่นเอง ฉันเป็นห่วงมากก็เลยได้ให้อัญมณีที่ใส่พลังของฉันไป แต่ว่ามันเนี่ยอาจจะแตกหักได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นอัญมณีราคาถูก ฉันก็ติดต่อกับเจอยู่บ่อยๆผ่านกระจก โชคดีที่ทางตระกูลฮาร์ททำไม่สำเร็จ แต่ก็มีบรรยากาศที่รู้ว่าเสียงทำให้เจเนนนั้นคลุ้มคลั่ง แต่ว่าก็ได้อัญมณีที่ฉันให้ไว้ในการลดอาการคลุ้มคลั่งได้สำเร็จ งานเลี้ยงของเชียนที่ตระกูลเฮิร์คัสได้ถูกจัดขึ้น สโนนก็มีท่าทีแปลกใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่เป็นดั่งในอดีต เลดี้สเตลล่าถูกพี่สาวของฉันหาเรื่อง และได้พบกับเจเนนที่อยู่ที่นั่นพอดี คราวนี้โชคดีที่ฉันได้สวมผ้าคลุมเอาไว้ ทำให้ไม่ได้เจอหน้ากันตรงๆ พี่ชายของเจเนนหรือว่าเทเรนเนี่ยก็ได้มีการตอบสนองเล็กน้อย ทำให้เขาได้เดินทางมาเพื่อบอกกับสเตลล่าและเคเอลโดยตรง ปกติฉันร่างกายแข็งแรงมาก แต่การกลืนกินฝันร้ายเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดอาการสะสมแล้วก็ไอเป็นเลือดได้ในบางที ในตอนที่ฉันเกิดอาการไอขึ้นมา เจเนนที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็ตกใจมาก ฉันไม่เคยเห็นเขาเป็นกังวลมากขนาดนี้มาก่อน เขาเนี่ยก็ได้บอกนะว่าฝันที่เขาเคยเห็น เป็นฝันที่เขาได้ฆ่าใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าก็จำรูปลักษณะของเธอไม่ได้ ฉันก็เลยพอจะเข้าใจว่าสิ่งที่เจเนนฝันร้ายซ้ำๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวของฉันที่ถูกฆ่านั่นเอง หัวหน้าของสมาคมสืบจนรู้ว่าเจเป็นคนอันตราย และคิดว่าอลิสควรที่จะต้องได้รู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ ฉันปฏิเสธแล้วก็บอกให้มั่นใจว่าถ้ามีอันตรายฉันจะหนีออกไปแน่ๆ แต่เจเนนที่เธอรู้จักเนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่ดี มาร์ชมอนถูกจับตัวไปที่ตลาดมืด ฉันต้องตามไปช่วยเขาโดยอาศัยการทานความฝัน แล้วก็จะได้รับความทรงจำของผู้คนมาด้วย มาร์ชมอนโดนยาพิษที่ลดทอนกำลังของครึ่งคนครึ่งสัตว์และสลบไป โดยแผนทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สโนนได้ใบ้มา บอกว่ามันเป็นแผนของแจ็คหรือพ่อบ้านของตระกูล ฉันยังไม่เชื่อใจสโนนมากเท่าไหร่ และบอกว่าไม่สามารถตามไปช่วยมาร์ชมอนออกมาได้ทันเวลา ฉันในฐานะเรนฮาร์ดถูกเรียกไปรับประทานอาหารเย็นร่วมกับตระกูลและเจเนน ฉันดันเปิ่นไปรับประทานเครื่องดื่มที่ผสมยานอนหลับของลูนเข้า ทำให้ต้องพักผ่อนที่วังก่อน เจเนนจับได้ว่าฉันที่อยู่ในร่างของอลิสที่เจอกันที่สมาคมกับเรนฮาร์ดเป็นคนเดียวกัน เจเนี่ยสงสัยเรื่องราวของอลิสและได้คุยกับท่านแม่ก่อนมาพบฉัน คราวนี้ก็แม่เนี่ยก็ได้บอกว่า เธอนั้นอยากจะสืบเรื่องราวของคนร้ายที่ทำให้
สามีของเธอเสียชีวิต
คนคนนั้นก็คือลูกชายของแจ็คหรือว่าคุณพ่อบ้าน ที่มีชื่อว่ารีเปอร์ ซึ่งก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่
เป็นผู้ต้องหาฆ่าล้างตระกูลของหัวหน้าสมาคมพรรคใจทมิฬด้วย จากสถานที่รับเลี้ยงเด็กนะก็ได้รู้ว่าวินเรียนหรือว่าพ่อแท้ๆของฉันเนี่ยมีส่วนช่วยในการสนับสนุนเม็ดเงินเพื่อเลี้ยงดูเด็กๆตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แล้วก็หายตัวไปจากการสืบเรื่องบางอย่าง โดยสถานที่สุดท้ายที่เขาปรากฏตัวเนี่ยก็คือจะอยู่ที่โบสถ์แถวๆหมู่บ้านนะคะ ฉันกับเจเลยได้ปลอมตัวเป็นข้ารับใช้กับคุณหนูที่หนีกันมาเพื่อแต่งงานในโบสถ์แห่งนี้ แล้วก็ได้ขอพบกับหัวหน้าบาทหลวง โดยจะต้องค้างคืนก่อนที่นี่1คืน ก่อนที่จะได้เจอกับหัวหน้าบาทหลวง โดยชาวบ้านในหมู่บ้าน
ค่อนข้างระแวงคนนอกมาก เพราะว่ามีการลักพาตัวหลายรอบ ฉันพบว่ามีร่องรอยของตระกูลฮาร์ทที่นี่จริงๆด้วย โดยเฉพาะอยากตรวจสอบห้องสวดมนต์ เจเนนก็เลยได้สร้างเหตุการณ์ให้น้ำหกใส่ชุด และเราก็เข้าไปสำรวจในห้องลับได้ ก่อนที่จะได้เจอหลักฐานบางอย่างเกี่ยวข้องกับการค้าเด็กครึ่งคนครึ่งสัตว์ ซึ่งชื่อผู้ขายก็คือรีเปอร์จริงๆ และเรื่องนี้จะถูกจัดการต่อโดยสมาคม ที่ต้องการแก้แค้นแทนครอบครัวที่เสียชีวิตไป อาการของลูนแย่ลงเรื่อยๆ เขาตกอยู่ในสภาพที่ติดกับฝันร้าย และนอนแทบไม่ได้เลย ส่วนโซลาเนียก็ได้แต่งตั้งเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไป สโนนทำเหมือนกุมความลับบางอย่างอยู่ และตั้งใจจะขู่ให้ฉันได้ไปแต่งงานนอกตระกูล โซลาเนียถูกใส่ร้ายว่าฆ่าพ่อของตัวเอง ซึ่งในตอนที่เธอทำไปเหมือนจะไม่ได้มีสติ และจำเป็นที่จะต้องถูกเข้าคุกใต้ดิน เฮลิออสและสโนนก็ดูจะไม่ค่อยสนใจโซลาเนียสักเท่าไหร่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยวางใจ ฉันไม่รู้พลังของสโนนก็เลยระแวงเฮลิออสไปด้วย ฝันร้ายของเจเนนยังไม่ดีขึ้น และเขายังพยายามหลบหน้าฉันเพราะกลัวว่าอาจจะทำให้ฉันบาดเจ็บ ในบทสรุป ฉันถูกจับมา แล้วก็เป็นกับดักล่อให้เจเนนมาฆ่า เพราะชาติก่อนๆ สโนนเขารู้ว่าฉันมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เขาจำอดีตได้ และเป้าหมายของเขาในคราวนี้คือการเอาชนะพ่อน้องๆที่เคยดูถูกเขามาก่อน และการทำให้เฮลิออสได้กลายเป็นจักรพรรดิ แต่เหมือนเฮลิออสจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ทำให้ พระพันปีก็ถูกจับจากการมีหลักฐานว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ลอบทำร้ายอดีตราชินีและก็เทเรน แผนของสโนนก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ เพราะว่าฉันสามารถหยุดเจที่คลุ้มคลั่งอยู่ได้ แต่ว่าก็มีการบาดเจ็บเล็กน้อย หลังจากที่ฉันฟื้นขึ้นมา เรื่องราวก็ดูจะดีขึ้น สโนนกับพระพันปีก็ถูกทำโทษนะคะ ตอนนี้เจก็ไม่ต้องฝันร้ายอีกต่อไป แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกผิดที่เคยฆ่าฉันมาก่อน ฉันบอกว่าฉันเนี่ยดีใจที่ได้รู้จักเขาในเวอร์ชั่นนี้นะ แล้วก็อยากจะให้ปล่อยมันเป็นไปตามปัจจุบัน เทเรนหรือว่าพี่ชายของเจเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาได้ แถมฉันก็ได้เจอแม่อีกครั้ง คราวนี้เธอเนี่ยก็ขอบคุณที่ฉันดูแลเรื่องพ่อบ้านให้และขอโทษที่ไม่ใส่ใจเรนไปบ้าง ฉันยังได้เจอเพื่อนที่น่ารักอย่างสเตลล่า มาร์ชมอน และก็คนในสมาคม รวมไปถึงก็ได้คุยเรื่องการแต่งงานระหว่างฉันกับเจเนน โดยในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ได้จัดงานแต่งงานขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นตอนจบของเรื่อง